สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง มิสเตอร์กะทิ Channel นะครับเรามาดูแผลน้องกันนะครับหลังจากที่เราได้ฉีดฆ่าเชื้อกันไปนี่ พ่นดีครับ แผลน้องดีขึ้นมากอย่างเห็นได้ชัดเลยครับเนื้อจะเต็มแล้วนะครับ นี่ครับสเปรย์ยี่ห้อนี้ เราฉีดให้น้องดูแผลน้องสิครับ เนื้อจะเต็มแล้ว หลังจากหยอดยาไปไรก็น้อยลงนะครับ อืม หยอดยาเห็บหมัดไปให้น้องยา ยาดีครับ เห็นไหมครับ เห็บหมัดน้อยลงไรก็ไม่มีแล้วนะครับ นี่น้องดีขึ้นมากเลย หลังจากได้รับการดูแลรักษานะครับ เหมือนสเปรย์จะหมดเลย นี่ น้องดีมากเลยนะครับ กินได้เยอะขึ้น แล้วก็แผลก็ดีขึ้น ตัวไรก็ เริ่มจะหมดไปครับ ผมก็ดูแลเท่าที่ดูแลกันได้นะครับ น้องหมาจร นี่คือความสุขของผมนะครับ ชอบ ชอบเป็นผู้ให้ อืม ไปกินไป เห็นน้องแผลดีขึ้นแล้วก็ดีใจเออกินไปกินไป หน้าตาสดใสขึ้นนะครับ แผลดีขึ้น ได้ยาฆ่าเชื้อไป อืมกินซะ เดี๋ยว ไปกินไปกินอาหารนู่นกินอาหารนู่นไป นี่ อืมเราก็กินอาหารต่อนะครับ อาหารก็จะเป็นอาหารเม็ดอัลโป้นะครับแบ่งมาจาก ของทีมงานที่บ้าน ความสุขของคนเรามันไม่เหมือนกันครับอยู่ที่ว่าความสุขของเรา ชอบแบบไหน ความสุขของผมคือ ชอบ ชอบช่วยน้องหมาจร อืม เห็นน้องอาการดีขึ้นเราก็ แอบอมยิ้มหน่อยๆเนาะ ดีกว่าเห็นแล้วก็เพิกเฉยเผลอๆเขาอาจจะ ตายไปแล้วก็ได้เพราะว่าแผลติดเชื้ออะไรเงี้ย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อืม อืม แผลดีมากเลย แผลดีขึ้นมาก นี่ โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ